นี่จ้า
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลีนเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่นะ
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ
เหนือกว่า
ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด
เพราะสารปรับถึง 5 สารอาหารสมอง
พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
ไม่เอา
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
โอเค
แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
ไอ้นก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
เราไม่ต้องการเวลา
ฟังก่อนเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน
ก็อยากเชื่อมาได้
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวเอาไปชีวิตฉันได้แล้ว
รายการต่อไปนี้
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
มือไม่เพลงผิดที่ไว้ใจเวอร์ชันปามี่อยู่นี่แหละ
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปเลยไป
เออไปก็ได้
ไป ออกไป
อืม อืม
จบข่าวแล้วติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครเงากรรมเทพและหลงเงาจันทร์เป็นรายการต่อไปนะครับ
10,000 บาทที่ Lazada พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้สุดสูสังละพเตปัญญังฟังเป็นย่อมเกิดปัญญา
จบข่าวแล้วโปรดติดตามชมเส้นทางบันเทิงได้
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้เป็นภาพบรรยากาศของชาวมุสลิมจากทั่วโลกที่เดินทางเข้าร่วมปฏิบัติศาสนกิจในพิธีฮัจญ์ที่นครเมกกะของซาอุดีอาระเบีย ซึ่งเริ่มต้นอย่างเป็นทางการช่วงเย็นวันนี้ไปจนถึง 9 มิถุนายนนี้นะครับลาไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
พอแล้วครับ ชิ
การมีเสรีภาพนั้นเป็นของดีอย่างยิ่ง แต่เมื่อจะใช้จำเป็นจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังและความรับผิดชอบ
กินแล้ว
มิให้ล่วงละเมิดเสรีภาพของผู้อื่นที่เขามีอยู่เท่าเทียมกัน ทั้งมิให้กระทบกระเทือนถึงสวัสดิภาพและความเป็นปกติสุขของส่วนรวมด้วย
เขา
มิฉะนั้นจะทำให้มีความยุ่งยาก
ไม่มีความ
จะทำให้สังคมและชาติประเทศต้องแตกสลายจนสิ้นเชิง
จะให้
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร